เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของศิวาลัย กับตั้งทีมครับเป็นนมเปิดโด่งขึ้นมาธัญญาแตะไปมาไว้ ทางด้านลาเชนมองสกัดออกข้างไปได้ครับ เป็นลูกทุ่มเข้ามาของศิวาลัย อวลิตทุ่มข้ามาให้กับพงพันธ์พงพันธ์มีเวลามีจังหวะมาล็อกอยู่แล้วก็คืน ทางด้านพาทีแทงให้ธัญญาเอาแล้วครับก็ไหลมาเน่งๆที่สยมภูยังไม่ยิงครับสยมภู ถ่ายมาให้กับธัญญาลูกนี้ ผู้รักษาประตูครับทางด้านเอกภพก็มาตัดไว้ได้ครับ ครึ่งหลังนี่เปลี่ยนครับเอาเอกภพมาเป็นประตูแทนทางด้านอบต.ทอมครับ โดนไป6 เมตรครับอบต.ทอมบอกพอแล้วครับ บอลอยู่ที่พาที ให้มาที่พงพันธ์ไหลมากับชาวลิตแล้วก็เล่นสั้นๆที่พงพันธ์ เล่นกันอยู่2 คนครับแล้วก็เป็นชาวลิตไหลมากับสยุมภูมีจังหวะมาลูกนี้เข้าพุ่งมือผู้รักษาประตูแล้วก็ฟางยาวมาให้กับพิทักษ์หลุดหรือเปล่าพิทักษ์เอาเดียวเดียวแล้ว ของหลังของศิวรายังลงมาทันครับทางด้านพาทีไหลมาให้กับทวิตตัวเก่าทวิตตั้งป้อมไม่ยิงครับไหลมาแล้วก็ยิงโอ้ลูกนี้ผู้รักษาประตูมาเซฟไว้ได้ครับพนมทายไปให้กับสยุมภู สยุมภูมาให้กับพาที พลิกมาเองแล้วพาที มา แกสับแกครึ่งอยู่ครับแล้วก็ไหลไปให้กับ สยุมพร แล้วก็ มาถึงปนม เอาแต่โดนพิทักษ์ตัดไปได้แล้วพิทักษ์จะวิ่งไปเอาบอลมาก็โดนพาทีแย่งกลับมาได้ครับบอลอยู่ที่ธัญญา ธัญญาเห็นเพื่อนแล้วก็ไหลมาให้พงพันธ์ พงพันธ์ไหลมาที่ปนมข้ามฟ้าไปให้กับสยุมภู ชิงกันไปชิงกันมาแล้วครับทางด้านศิวาลัย นำเยอะแล้วครับ ต้องรีบครับ บอลที่พงพันธ์เล่นสั้นๆอีกแล้วแล้วก็อยู่ที่ปนม ยังไม่ให้ใครทางด้านอบตทำไม่บีบครับก็ศิวาลัยก็เคาะกันสบายๆครับ จังหวะนี้ก็เกือบอีกแล้วครับ ณัฐพงษ์ทุ่มมาให้กับธัญญาธัญญามาที่ภาชีภาชีไหลมาให้พงพันธ์ครับจะเป็นจังหวะโต้กลับหรือเปล่ามาที่พงพันธ์
ก็ยังไม่ผ่านครับ เป็นทางด้าน
จังหวะแฮนด์บอลครับของพงพันธ์ไปแล้ว เฉลิมยังไม่เล่นปล่อยให้กับนุกูลเปิดโด่งขึ้นมาผู้รักษาประตูยัง แล้วก็ลูกนี้ผู้ตัดสินว่าไงครับฟาวล์ครับโอ้เป็นทางด้านปนมครับไปเข้าข้างหลังของพิทักษ์ครับเกมขึ้นมาแล้วก็
เอาละครับฟรีคิกระยะนี้
ทำประตูตีตื้นขึ้นมาจนได้ครับ บอลอยู่ที่พาทีพาทีไหลมาให้กับ ทางชิงกันแล้วนะไปทางด้านนุกูลไปทำฟาวล์พงพันธ์ครับ
ไม่ไปแล้วมั้ง
ขอกำแพงครับยืนกันอยู่สองคนครับระหว่างพงพันธ์กับทางด้านพาทีใครจะเป็นคนยิง พงพันธ์ปล่อยให้กับพาทีครับ สีชมพูค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วก็ เปิดขึ้นมาให้กับธนาได้บอลแล้วนะราเชนแกยัง ตามมาเคลียร์ไว้ได้ครับ เล่นได้ทุกตำแหน่งครับทางด้านราเชนนี่แม่ กลางก็ดีเซนเตอร์ก็ได้แล้วพาทีมามีจังหวะลองส่งเองบ้างครับ ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ บอลอยู่ที่เฉลิ
เดินมีไว้รถเดินมีไว้
มลำเลียงมาแล้วก็แทงยาวมาจะให้กับพิทักษ์ติดธัญญาบอลอยู่ที่ธัญญาแทงเข้ากลางให้ธนาเล่นชิงกันแล้วครับกับพงพันธ์จังหวะสุดท้ายเอาเป็นธนาได้บอลไปครับธนาลูกนี้ ก็ ลาเชนไปเตะสกัดไว้ได้ ไหลมาให้กับเฉลิม เอาลูกนี้จ่ายเกือบเสียเข้ามานาทียังมาแก้ไว้ได้บอลอยู่ที่นุกุลเห็นเพื่อนแล้วก็แทงขึ้นไปให้กับชวิตได้เสียลูกนี้ชวิตลองสับไกโอ้โห แกกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับหวังจะให้ยาเข้าชาร์จ เครื่องอีกหนึ่งคนครับบอลอยู่ที่ธ
เอาดิ
นายังได้บอลอยู่จ่ายไปให้กับพาที ยังไม่ให้ครับไหลสั้นๆให้กับ
ปากเดินไหม
ธัญญาไหลมาให้ลูกนี้ไหลกระจายเสียและติดที่เฉลิมพาบอลมาโอ้เราจะแทงให้พิทักษ์ก็ไม่ดีครับ
จ่ายตรงตัวนะเล่นจ่ายตรงตัว
เป็นทางด้านพาทีได้บอลจ่ายมาให้กับพงพันธ์อีกแล้วครับพงพันธ์ครับ
ปั้นทีปั้นทีปั้นที
พงพันธ์ได้บอลแล้วไหลเข้ากลางมาจะให้กับพาทีมีจังหวะสับไกลแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ลูกนี้ก็ยิงครบจริงๆครับ เป็นทางด้านศิวไลครับออกนำไปอีกครั้งหนึ่งให้กับธนาบอลมันก็เร็วไปครับจากหมายเลข
ทันไหมเนี่ย รุ่น
เป็นลูก
ผมมา
บอกว่า
ทุ่มเข้ามาของทางด้านอบต.ทอมครับ
ทำผมสูงๆนี่รถ
รุ่นบอกว่ากูเล่นไม่ออกเพราะมึงแซวกันนี่แหละ
บอลอยู่ที่นาที นาทีนี่
เขาเล่น8 คนนะ
ไม่เคยซ้อมเลยครับ ลงเล่นเลยครับจะไหวหรือเปล่าครับทางด้านนาที บอลอยู่ที่ธัญญาเอาตัดไปได้พิทักษ์สับไก่ลูกนี้มาอยู่ที่ชวิตเลยโอ้โหต้องชมณัฐพงศ์นะครับเนี่ยแกเซฟสองครั้งสองครานะครับ โอ้โห
คำนี้ต้อง